ค่ะไปดูอีกติ่งหนึ่งละกันอันนี้สัญญาจิรานีเอาไว้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเบลล่ากับเจมส์จิจะมีละครปดิวราด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เนี่ยเป็นเลขาวังคือชงให้เขาฟินกันเนี่ยค่ะ
เหรอ อ๋อ
ก็เลยจัดหนักให้เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาก็มีฉากกุ๊กกิ๊กกันกับละครปดิวรัดานะคะ
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าสามีเป็นที่รักซึ่งเรื่องนี้เจมส์จิรับบทเป็นประหลัด
อืม
ก็มาพบรักกับเบลลานีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อ่า
งุ้งงิงงุ้งงิงกันไปนะคะ เรียกได้ว่าใครเป็นแฟนคลับคู่นี้คงจะได้จิกหมอนกันแตกกระจายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ตามคำขอเลยนะคะดิฉันก็เอาลงให้ค่ะ
อือหือ
แล้วก็ใครดูเสร็จปุ๊บนะคะ ก็อย่าลืมเนี่ยแหละค่ะแชร์กันให้หมดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการเราด้วยไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เลขามารายงานตัวแล้วค่ะ พักร้อนแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ยินดีต้อนรับนะคะ
พูดถึงเบลล่าเองมีกิจกรรมแบบนี้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็คือปกติแล้วทำบุญอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ทำบุญใหญ่เลยกับเออพี่ๆน้องๆในบ้านค่ะ ก็มีแบบหมากน้องพรีมโมบัวอะไรพวกนี้ค่ะ
ไม่ใช่บ้าน เอ เอฟ บ้านเดอะสตาร์
ไม่ใช่บ้าน เอ เอฟ ค่ะ เป็นบ้านแบบเด็กๆเราเองอะไรอย่างนี้
หมายถึง เด็กในสังกัด
ใช่ค่ะ ก็ในสังกัดเดียวกันกำลังจะร่วมทำแบบโปรเจกต์ทำบุญค่ะ ก็ถ้ารู้ว่าแบบอะไรยังไงอะเดี๋ยวจะแอบมา พี อาร์ นะค่ะ
ต้องไปเชียร์หมดบ้าน แต่บ้านนี้มีผู้ชายคนเดียวป่ะคะ
ใช่เป็นเพชรของบ้านนะคะพี่หมาก
อ่าแล้วใครเป็นเจ้ครับ
<laughs> คงจะเป็นเรา
ไม่หรอกไม่หรอก
<laughs> ค่ะ
พูดถึงปดิวรัดาคือหลายคนตอนนี้กำลังอินกับคุณหนึ่งมากไม่ไม่ไม่ทราบว่าดูคุณหนึ่งมาคะ
อ่าฮะ ได้ดูบ้างแบบนิดหน่อยเลย
เขาแบบอ๋อแอมากเลยอะตอนเนี้ย
คือได้เห็นตอนที่เขาป่วย โอ้โหกำลังอยู่ในช่วงออนออนยายาเลยอ่ะค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นแฟนละครได้ดูแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ยน่ารัก น่ารักค่ะ น่ารักดูแล้วแบบ ดูแล้วแบบแอบขนลุก <laughs> แอบลุ้นไปด้วยค่ะ
หลายคนนึกว่า ยาย่าเป็นเบลล่าอยากให้มาเล่นเลย
มาก็ยายาก็ยายา <laughs> หนึ่งในทรวงยายาเล่นนะ
แต่ว่าของเรามีแน่นอน
<laughs> ค่ะปดิวรัดาเบลล่าค่ะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ น่าจะก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ลงคิวเป็นปีนี้หรือต้นปีหน้า อืม
แฟนๆก็รอก่อนเนาะ
ค่ะ ก็รอก่อนรอดูภาพเบื้องหลัง รอดูแบบคลิปวิดีโออะไรตะลุยอะไรกันไปก่อน
คือมันกดดันนิดนึงว่าหนึ่งในซวงเขาก็มีแบบ standard อยู่เราเราจะแบบว่ายังไง
เอ่มเรื่องมันเรื่องมันคนละแนวคนละคนละเส้นกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็ก็ยังไงฝากแฟนหนึ่งในซวงรอติดตามปดิวรัดาด้วยนะคะ ช่วยเชียร์เจมส์เบลล่าด้วย
จิกหมอนไหมคะ
จิกหมอนอยู่นะ <laughs> ค่ะ
แต่ได้ดูเบื้องหลังมีแต่ฉากบนเตียงเลยอ่ะ
ใช่ก็บน มันเป็นแบบมันเป็นฉากในห้องนอนเยอะมากเพราะว่าคือแต่งงานกันแล้วอะค่ะ แล้วก็ที่จริงอะมีห้องนอนของใครของมันนะ แต่ว่านางอะพังประตูเราเข้ามา แล้วก็มานอนกับเราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทะเลาะกันบนเตียงอะไรบนเตียงบนห้องในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นเบลล่าเจมส์จีบนเตียง
<laughs> คือสนุกมากอะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกมากเลย
ไม่ใช่ สนุกมากตรงที่แบบมันทะเลาะกันมันแบบคือไม่มีใครยอมใครอะค่ะ อยากให้รอดูไม่ได้มีแต่แบบฉากจิ้นฟินอะไรอย่างนั้นนะ แต่จะมีแบบปะทะคารมกันแบบเผ็ดร้อนก็มี
คอละครแนวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องกับพี่แอนดิวนั้นกำลังดังมาก
โอ้พี่แอนดิวเนาะ comeback สุดๆเลย อยากให้อยากก็อยากให้รอชมวิมานเมขลาต่อเลยเป็นน่าจะเป็นบทที่แบบ โอ้โห พี่แอนดิวถนัดเลยแหละ เป็นบทแบบกวนๆหน้านิ่งๆ เป็นเจ้าของไร่ เราเล่นเป็นแบบดาราความจำเสื่อม ไปเป็นครูในไร่ของเขา
ความจำเสื่อม
ใช่ ซึ่งเราก็จะมีความแบบความวีนความมีนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากถึงแฟนๆจีรานีหน่อยค่ะวันนี้มาเพื่อจีรานีอย่างเดียวเราไม่ได้ถามอย่างอื่น
ค่ะ <laughs> ตายแล้วเลยค่ะจริงๆ ก็เดี๋ยวก็ได้ ได้รอชมกันแล้วแหละเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่ามีแฟนๆบอกนะว่า ยังไม่ต้องรีบปิดกล้องหรอก อยากดูรูปเบื้องหลังไปเรื่อยๆ
แบบนั้นไปค่ะงานคู่นะคะแบบ
ใช่
Uniqlo ยังเป็นพรีเซนเตอร์
Uniqlo ค่ะ เดี๋ยวจะมีไปสิ้นเดือนนี้ค่ะ ไปกับผู้โชคดีค่ะ เอ้ยสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้าค่ะ ที่โตเกียว
ถ้าไม่ไปส่งเดี๋ยวจะรอไปส่ง
ได้เลยค่ะ
เพราะเจมส์จีรานี เรียกว่าจุใจสุดๆนะคะสำหรับแฟนคลับค่ะก็อย่า